พี่น้องเอ้ย นี่ครับงานแรกของทีมงานศิลปินผู้ไทเฮา มีอุปสรรคเกิดขึ้นครับพี่น้อง เหตุบ่คาดฝันนะครับ เครื่องปั่นไฟเกิด เกิดการสตันนะครับ คือดับไปคิวแห้งพี่น้อง อาจจะเป็นหม้อน้ำแห้ง เครื่องปั่นไฟ ของทีมงานศิลปินผู้ไทเฮาในมือ การออนทัวร์วันแรกพี่น้อง
ใครแต่มันใครแต่มันบ่ระเบิดใส่เนาะ
แม่นอยู่อ้ายละย้านอยู่บัดแรกคิวแห้งคิวกรุบโลด
หมินอยู่ยานี่ยางมากผมหมินอยู่ยานี่
พอดีมันเกิดอั่นหม้อน้ำมันแห้ง
เครื่องมันลากบ่ไปเลยมันบ่ครับเครื่องมันลากบ่ไปเลยบ่
พี่น้องเอ้ยนี่ครับพี่น้องสถานการณ์ตอนนี้เบิ่งเด้อพี่น้องไอขึ้น ไอน้ำที่เติมลงไปนะครับ พี่น้องเบิ่งไอไปนำกันครับ ครับการเครื่องปั่นไฟนี่บ่แม่นธรรมดาครับพี่น้องอันตรายแรงนะครับ เกิดระเบิดได้เกิดอิหยังได้เสมอนะครับ ให้ทุกคนต้องระมัดระวังครับ
หาแนวมามัดไว้ยุ่มมัดไว้มัดไว้
อันตรายมากครับ ครับ
เอาเบรกก่อนครับ ปิดสตาร์ทขึ้นจากน้อยได้ว่าอย่าให้มันติดครับ
พ่อวีรพงษ์ก็เครียดนะครับ เป็นกำลังใจให้อีพ่อวีแหน่เด้อครับพี่น้อง จักสิว่าจั่งใดนี่มันคือเหตุการณ์นะครับบ่คาดคิดเหตุการณ์บ่คาดฝันพี่น้อง ให้กำลังใจพวกเราศิลปินผู้ไทแหน่เด้อพี่น้องเด้อ นี่คือเหตุการณ์นะครับบ่คาดคิดเหตุการณ์สุดวิสัยอีหลีเด้อพี่น้อง บ่ได้อยากต้องการให้เกิดขึ้นนะครับ เป็นกำลังใจให้พ่อวีนะครับ เป็นกำลังใจให้ทีมงานศิลปินผู้ไทยในเด้อพี่น้องเด้อครับ ขอบคุณความฮักความแพงพี่น้องนำนี่ครับ เหตุการณ์ขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีในมื้อนี้ ขอสถานที่นะครับ เจ้าบ้านเจ้าที่เจ้าฐานนะครับ ผู้เพิ่นประดิษฐานนะครับ ผู้ปกปักรักษานะครับ สถานที่แห่งนี้ ให้ลูกหลานทำการแสดงได้ในค่ำคืนนี้ เออวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับวอนป่าช่วยนะครับช่วยในเด้อช่วยลูกหลานศิลปินผู้ไทยในเด้อ มาพี่น้องที่หลั่งไหลเดินทางมาให้กำลังใจศิลปินผู้ไทยเฮาก็ยังอยู่คือเก่าพี่น้อง โอ้ยใจแม่นดีหลายดีหลายพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง